มากินซี่โครงอบโอ่งกับผักสดๆรอบบ้านกันครับก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการทำก่อนเลยไป ขั้นตอนแรกนะครับนี่เลยเรามาต้มซี่โครงก่อนนี่ ในระหว่างที่รอหมูสุกนะครับนี่เลยเรามาตำเครื่องหมักก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรากผักชีแล้วก็กระเทียมนะฮะตำแหลกๆเลย จากนั้นนี่ใส่ซอสหอยลงไปเลย ใส่รสดีลงไปซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายพริกไทยนี่คนเลให้เข้ากันเลยครับนี่ละเลงให้เข้ากัน ตอนนี้หมูเราก็ได้ที่แล้วนะครับไม่ต้องให้สุกมากนะ คีบขึ้นเลยครับ อู้ อ่ะจากนั้นมาหมักหมูของเราเลยนะครับนี่จะต้องทิ้งไว้ให้หมูเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหมัก คลุกเคล้าเครื่องหมักนะครับ ให้ทั่วซี่โครงหมูเลย จากนั้นนำไฟลงโอ่งเลยครับ ซี่โครงหมูว้า หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ ปิดฝา หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับมาดูกันแอนโอ้ โหน่ากินมาก เดี๋ยวเรากลับด้านนะครับนี่ เอาอีกด้านหนึ่งออกโอ้ยร้อนมาก <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับมาดูกันฮะแทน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 โอ้โหเหลืองอ๋อยน่ากินมาก นี่เพื่อนๆน่ากินไหมเดี๋ยวไปกินกับผักสดๆกันซี่โครงอบโอ่งกับผักชีลาวสดๆมาเพื่อนๆโอ้โหลงก่อนโอ้ ช่วงนี้ค่อนข้างหนักนะ อื้อหือน่ากินไหมครับ อือนี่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 มาอยู่ตรงนี้นะ อ้าว อืม ดูช่ำๆเลย ดูฮะ โอ้ลองไปทำตามกันดูนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าเด็ดมากนี่ โอ้ เมนูกับแก้มก็เด็ดมา กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพริกป่น พริกส้มนะ อืม สุดยอด เดี๋ยว หั่นให้เด็กกัน เดี๋ยวว่าจะร้าย ร้อนอยู่อ่ะเดี๋ยววางก่อน สุดยอด ปีใหม่ลองไปทำกันดูนะฮะ ยอด นะอุ อืม ซี่โครงอบโอ่งกับยอดผักกระถินอ่อน ว้า อืม กับแก้มก็ดีกับข้าวก็อร่อย ดูแบบมันเยิ้มๆแบบ ดูฮะ น้ำจิ้มแบบ สุดฟิน เข้ากันมาก เต็มเครื่อง